ค่ะ Taste the Truth นะคะข้าวตังเจ้าสัวท้าชิมก่อนเชื่อค่ะ เพราะวันนี้เราท้าทุกท่านชิมเลยนะคะ ก่อนที่จะเชื่อว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ อร่อยแล้วก็อยู่ในใจของทุกคนขนาดไหน ผลิตภัณฑ์ของเราวันนี้ตลอดเวลานะคะ เนื่องจากข้าวตังเจ้าสัวของเรานะคะ ใช้วัตถุดิบที่ดีที่สุด เริ่มตั้งแต่ตัวข้าวตัง เราใช้ข้าวหอมมะลินะคะ เต็มเต็มเม็ด อบกรอบใหม่อร่อยมากๆเลยนะคะ ราดด้วยซอสซึ่งทุกคนแบบพยายามส่องดูตลอดเลยว่าเอ๊ะนี่ซอสปรุงรสอะไรนะคะ เป็นน้ำปรุงต้นตำรับเป็นความลับพิเศษนะคะ อร่อยรสชาติเข้มข้นมาก แล้วก็โปะด้วยหมูหยองค่ะ ซึ่งหมูหยองของเรานะคะ ใช้หมูที่ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ฉ่ำแบบเต็มเต็มคำเลย เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะคะ รวมกันเป็นข้าวตังหมูหยอง ซึ่งไม่ได้มีเพียงแค่รสเดียว เรามีรสชาติหลากหลายมากค่ะ เนื่องจากวันนี้ข้าวตังเจ้าสัวต้องการที่จะก้าวเข้ามาใกล้ชิดกับไลฟ์สไตล์ของทุกท่านมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทุกเพศทุกวัยในวาระโอกาสไหนนะคะ ต้องนึกถึงข้าวตังเจ้าสัวเสมอ นอกเหนือจากที่จะอร่อยเป็นของทานเล่นที่สามารถหยิบได้ง่าย ๆแล้วนะคะ ก็ยังเต็มไปด้วยโปรตีนด้วย ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาฟังรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะคะว่าข้าวตังเจ้าสัวมีรสอะไรบ้างแล้วรสใหม่เป็นยังไง ภาพลักษณ์ใหม่ก้าวใหม่ของเจ้าข้าวตังเจ้าสัวจะเป็นอย่างไรบ้าง พร้อมกับ Brand Ambassador Presenter ของเรานะคะ ซึ่งเป็นขวัญใจของใครทุกๆ คนเลยค่ะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญทั้งพรีเซนเตอร์ของเราและท่านผู้บริหารให้เกียรติร่วมพูดคุยบนเวทีค่ะ ในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทเจ้าสัวฟู้ดอินดัสทรีจำกัดมหาชน ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณณภัทรโมรินค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ และขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับหนุ่มฮอตขวัญใจทุกท่านนะคะ ขวัญใจคนรุ่นใหม่
ครับพี่จูน
เกมนี้นะคะ คุณเจมส์จับฉลากมาเพื่อความยุติธรรมนะคะก็คือเมื่อเช้านี้เรามีการเล่นกิจกรรมกันมาก่อนตอนเช้า
ครับผม ครับ
มีแฟนๆของคุณเจมส์นะคะ แล้วก็แฟนๆของข้าวตังเจ้าสัวมาร่วมกิจกรรมมากมายเลย คุณเจมส์ก็จับมา 6 ชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นท่านที่เหลืออย่าน้อยใจ
ครับ
นะคะ รักทุกคนเท่ากันหมดเลย เกมนี้นะคะ ขอบอกกติกาว่าจะเรียนเชิญผู้โชคดีขึ้นมาบนเวทีเสร็จแล้วปิดตา
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเขินคุณเป็นลมเพราะจะให้ทำอะไรรู้ไหมคะจะให้คุณป้อนข้าวตัง
ปิดตาด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับ อ่าโอเค
เขินนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวคุณเจมส์จะต้องตานะคะพอป้อนข้าวตังเสร็จนะคะ
ครับผม
จะให้ทายว่าที่รับประทานไปเป็นรสไหน
ได้เลยครับ
เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญผู้โชคดีเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้มีหนูน้อยมาด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะ เดี๋ยวจะให้ปิดตาก่อนใช่ไหมคะ
เอาล่ะ
เอาล่ะ
เราอธิบายกติกาก่อนไหมฮะ
ค่ะ อธิบายอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับอ๋อเดี๋ยวให้
เผื่อไม่ได้ยินอยู่ทางด้านข้างเชิญค่ะ
โอเค ครับผม เดี๋ยวตอนนี้เรามีนะฮะเราจะปิดตาแล้วเดี๋ยวผมจะเป็นคนป้อนเองแล้วเดี๋ยวให้ทายนะครับ
เป็นลมแล้ว
ทาย ทายให้ถูก
<laughs> ค่ะ
ทายให้ถูกนะครับว่าเป็นรสชาติไหนซึ่งวันนี้เราจะมีทั้งหมดอยู่6รสชาติ
ค่ะ
ไหวไหมฮะ
ให้อ่านก่อนว่ามีรสไหนบ้าง
คือ ครับ
เคยชิมมาทุกรสหรือยังคะ ค่ะเคยชิมทุกรสหรือยังคะ
ครับ
ยังแต่ว่าชิมไปรู้เลยว่าคืออะไรเพราะเราใช้วัตถุดิบของจริง
เขาบอก แล้วอันนี้คือเป็น FC ของผมเองแล้ว FC ของผมบอกว่าอะไรรู้ไหมครับ
ค่ะ อะไรคะ
ห้ามขยับนะคะ
ทำไมคะ
ห้ามขยับเดี๋ยวจำไม่ได้
อ๋อ ไม่ได้เพราะเดี๋ยวเราจะต้องมีการให้คุณเจมส์สลับสูตร
ไม่ต้องห่วงปิดตาปุ๊บสลับปั๊บแน่นอน ไม่ต้องห่วงนะฮะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาปิดตาเลยคุณเจมส์ค่ะเชิญค่ะเดี๋ยวรบกวนหยิบที่ปิดตาขึ้นมานะคะ
ครับผมเอาเลย มา เตรียมเข้านอน
ปิดตาเลยนะคะเดี๋ยวพอทุกท่านปิดตาเสร็จจะให้คุณเจมส์สลับก่อนนะคะ
เอาล่ะ
ให้สลับก่อนนี้เราได้รับเกียรติจาก KOL มากมายนะคะที่มาร่วมเป็นทีมของเจ้าสัวค่ะวันนี้นะคะทีมข้าวตังเจ้าสัวของเราอบอุ่นแล้วก็หนาแน่นมากๆค่ะสามารถที่จะเป็นตัวแทนของความเป็นคนรุ่นใหม่ก้าวใหม่ของข้าวตังเจ้าสัวได้เป็นอย่างดีค่ะ กล้องตรงกลางนะคะ The camera in the middle please รบกวนยืนชิดกันนิดนึงนะคะ เรามีรสเพิ่มขึ้นมาอีกรสหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบหมูนะคะเรามีรสกุ้งด้วยฉะนั้นใครที่รับประทานหมูไม่ได้นะคะเราก็ยังมีตัวเลือกทั้งกุ้งแล้วก็ปลาหมึกด้วยค่ะ ตัวจูนเองชอบปลาหมึกมากเชียร์รสปลาหมึกมากๆนะคะอร่อยมากเราเพิ่งทราบจากผู้บริหารว่าไม่ได้แต่งสีแต่งกลิ่นเลยนะคะเป็นปลาหมึกจริงๆรบกวนมองกล้องวิดีโออีกครั้งนะคะ The video camera please ทุกท่านได้ภาพครบถ้วนนะคะ มีท่านใดยังไม่ได้ไหมคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณค่ะ อยากได้ฝั่งนี้ใช่ไหมคะรบกวนหันฝั่งนี้นิดนึงได้ไหมคะ Could you please kindly turn to your fan แฟนๆค่ะต้องกรี๊ดแล้วต้องชิมข้าวตังเจ้าสัวของเรานะคะ